10เม็ด
เอาจริง
ถ้าโกยขึ้นมา10เม็ดเนี่ยจะมีสักเม็ดหนึ่งที่ว่า
ที่ยังไม่ย่อย
ที่ยังไม่ย่อย
ใช่
ส่วนที่เหลือเป็นน้ำนมหมด
เป็นน้ำมันหมด ก็เนี่ยมันก็เดินบีบไปว่า
ตอนบ่ายก็ออกมาเดินดูเขาใหม่เนี่ย
ออกมาเดิน
ก่อนแมนมา
ต่อตอนบ่ายเหรอ
เขามาดูเขาทุกวันเนี่ย
เช็คคือเอาให้แน่ใจเลย
ใช่เช็คให้ชัวร์เลยอ่ะ
ก็คือ
เอาให้ชัวร์เลยแบบชัวร์เต็มที่อ่ะ
คือเทนเดอร์ได้ผลจริง
ใช่ก็บอกว่า10 เม็ดได้ต้องเหลือสักเม็ดนึงนี่ก็
100เหลือ 10 เม็ด
อย่าง 100 นึงก็เหลือสักเท่าไหร่เองเหลือสัก10 เม็ด
10 เม็ด
ใช่
มันก็ลดต้นลดเราไปเยอะอะถ้าข้าวดีดอ่ะ
<laughs> นี่อันนี้ ข้างนาด้วยกันอดรนทนไม่ไหวใช่ไหม เดินดูทุกวัน
เขาก็เดินดูทุกวันเลยเนี่ย ก็ฟางเฟิงมันหายหมดแล้วเนี่ยนี่ยังไม่ได้จิ้มนะเนี่ย นี่ยังไม่ได้จิ้มใหม่เพราะรอน้ำมันยุบก่อน ปล่อยน้ำมา2 วันแล้ววันนั้นที่ว่าจะจิ้มแต่ไม่ได้จิ้ม จะจิ้มใหม่อีกทีอ่ะ รอน้ำยุบ อันนี้ใช้ไม่ยาก ส่วนมากใช้ ที่ใช้ไปผมใช้ไปเท่าไหร่อ่ะ4 ขวดต่อน้ำ200 ลิตร เนี่ยผสม น้ำเอาน้ำ ในบ่ออย่างเงี้ย ไม่ได้น้ำสะอาดอะไรมากมายเอาน้ำในบ่อ ดูดขึ้นมาแล้วก็เทใส่ลงกวนๆใช้ตะกวนคนนานหน่อย นานให้มันแบบพอกวนแล้วเนี่ยถ้าคนสังเกตดีๆมันจะเป็นแบบ วุ้นใสๆขาวๆแบบคล้ายๆเมือกปลานิดๆอ่ะ บางคนต้องสังเกตนะถ้าไม่สังเกตก็บอกเฮ้ยมึงโกหกเปล่าไม่ติ
มันมีตัวอะไรวิ่งเนี่ย
มันเหมือนกับตัวอะไรวิ่งเนี่ยแหมอยากจะแกะ
ที่กับ สีน้ำตาลอ่ะ
ผสมให้ดู
นะ
นั่นแหละ
มาดิมาเล่นมา
ก็ ใช้ได้ผล มองดูเนี่ย 80% ได้แล้วนะที่ว่าข้าว ดีด มันจะหายไปเนี่ยงวดหน้าผมก็ใช้อีกเนี่ยไม่ได้แกล้งว่าเราพูดเรื่องจริง เดี๋ยวงวดหน้ามันจะใช้เต็มสูตรแล้วนี่อีก
ใช้โดนจะใส่สามป่ะ
อันนี้คนฉีดเอง
ฉีดเอง
ใช่ฉีดเองเดินฉีดเองกับพวกอีก4 คน มาเขามาช่วยกันฉีดวันนั้น บอกเดินที่แรกอะตรงนู้นน่ะบอกดินเป็นก้อนตรงเนี้ยพอมาเดินใหม่บอกดินหายเป็นก้อนยังบอก มาเดินใหม่ได้เลย ดินนิ่มไม่ต้องกลัวแล้วไม่เป็นละก้อน เนี่ยอย่างน้ำสนิมเนี่ย12 วันนะเพิ่งจะขึ้นเนี่ยน้ำสนิม แต่มีไม่เยอะมีเยอะแค่เนี้ย ธรรมดามีไกลมีเยอะ เนี่ย12 วันเพิ่งเป็นน้ำสนิมเนี่ย
โอ้โหมันย่อยหมดเลย
ย่อยหมดจริง ยอมรับ ขนาดฟางไอ้ฟางที่เป็นขยุงขยุงอ่ะไปลื้อดูยังย่อยเลย
บอกเออ
มันต้องลองใช้กันเองอ่ะถึงจะรู้อ่ะจะหาว่า เราโกหกมันก็ <laughs> จะหาว่าเราโกหกต้องลอง